เมื่ออาหารทุกวันนี้ที่เรากินมันไม่พอ เราก็ทำยังไง กินโลกนี้เข้าไปเลยสิ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง เก้าหกหนึ่ง อี นะครับผม ผมนาย เก้าหกหนึ่ง อี ครับผม วันนี้เราก็อยู่กับ Roblox กันอีกเช่นเคยนะครับผม ก็โดยที่ map ที่ผมจะมาเล่นวันนี้ก็คือ EattheWorld นะครับผม นั่นก็คือ map ที่แบบเหมือนเราเรากินโลกอะไรเงี้ย เรากินไม่พอครับ กินโลกเลยคนมันหิวอะเนาะ ก็จะเป็นยังไงก็ลองเข้าไปชมกันดูครับผม สนุกแน่นอน เฮ้ย เข้ามาแล้ว ยังไงกดกินตรงไหน กดกินตรงไหนได้เลย แล้วกดกินยังไง เอ้ย เอาละ เอาปลาได้ กับยกขึ้นมาแล้วกิน กิน กิน กินต้นไม้ได้ไหม กินต้นไม้ อืม อ๋อ เรายังตัวใหญ่ไม่พอ โอ้โห <laughs> พี่เบิ้ม กิน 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 อืม รสชาติก็เหมือนช็อกโกแลตนะ <laughs> เฮ้ย นี่ไม่เป็นอะไรกินแล้วเรา กูต้องมานั่งกินดินแล้วเนี่ยทีเนี้ย อ่ะ ขึ้นมาก่อน กินไม่ได้ละ ลึกไป เฮ้ย ตัวเรามันจะใหญ่ขึ้นหน่อยนะ เอาเรื่องนะ ไม่มีอะไรกินแล้ว กืนกินโลก ดูที่ว่าจะตัวใหญ่ได้แค่ไหนกันเชียว เอาดิ สวัสดีกับพี่เหรอน้อง เอาดิ มันอะไรกันเชียว เราไปทำอะไรให้เขาวะ อ้าว กระเด็นเลย เออดี เฮ้ย แมปใหม่เหรอ เอาละ วาร์ปมาละ เฮ้ย ลงน้ำ ไอ้พวกนั้นหวังว่าจะไม่มานะ มานะ แต่ละคนไม่ก็มากัน กินตรงนี้เลย กินปูนนะ โอ้ใหญ่กว่าเดิม ใหญ่กว่าเดิม อืม กินตึกเลย กินถ้ากินทั้งตึกนี่ น่าจะตัวใหญ่อะ ตึกพังเลย ขายก่อน เยี่ยม เราต้องลดขนาดเราลงนิดนึง ซื้อใหม่ แล้วก็กินใหม่ กินไม่ให้หมดเลย ไม่ได้ ยกไม่ได้ เรามีแรงไม่มากพอ เราต้องสร้างแรงขึ้นมาใหม่ ใหญ่แล้ว เมื่อกี้ผมได้อัพไปแล้วนะครับผม ตอนแรกก็ใหญ่กว่านี้นิดนึงละ ขายไปแล้ว โอ้โหโหพื้นนี่ได้เยอะดีนะ เวลากินอะ ดูดิ โอ้นี่เลย อืออืม อิ่มแล้วทีนี้ กิน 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 ตัวเริ่มใหญ่แล้ว ใหญ่แล้ว โอ้ย้ายแมป โอ้ อืม อะไรวะน่ะ ปลาข้าวปลาของทำไมวะน่ะ ถ้าไม่ชอบเดี๋ยวเอาออกให้ โอ้ ล้างผลาญ โอ้โห เอาเรื่อง กินเยอะขนาดนี้ นี่ก็กินเยอะขนาดนี้ไปกินบุฟเฟ่นี่ คุ้มเลยเนี่ย ถ้าแดกทุกอย่างขนาดนี้แล้วก็ เอาละ เอานี้ออกเลย เออ พัง อ่า ขายไปละ เฮ้ยกินไม่พอสักทีเลยอะ กินเลย ตัวเริ่มใหญ่อีกแล้วว้าฮ่า กิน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  โอ้ย เปลี่ยนแมปอีกแล้ว มาละ พร้อมที่จะจูด่านใหม่ลงบนหลังคาเลย อืม เดี๋ยวได้ที่หนึ่งก่อน โอ้ โอเค โอ้ตัวเริ่มใหญ่อีกแล้ว ง่ายเริ่มใหญ่กว่าเดิมแล้ว โอ้ อีปุ่มอ่ะ อือ กินกิน แต่มันหมดแล้ว มันพอดีแล้ว เต็มแล้ว สงสัยต้องมาอีกคลิปหนึ่งละอย่างเงี้ย อะไรอะตัวเล็กๆนั่นทำอะไรอะเขาพยายามขว้างทุกอย่างเลยไงเอาเอาเอาถ้างั้นผมจะขว้างไปนะ อืมไม่กินละ อิ่มแล้วก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้กันด้วยนะครับผม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับเดี๋ยวเที่ยวหน้ามาใหม่บ๊ายบายครับ